สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีกับ คินกพิโอนะ ใช่ไหมเออนะลีจำได้เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนะคะลีบอกว่าลีจะเลิกทำคลิป ลีจะ ทำคลิปอย่างอื่นแทน ก็ทำไม่ได้ค่ะทุกคน ทำไม่ได้มันเหมือนยาเสพติดนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่ทำ YouTube เหมือนกันเนี่ย ก็บอกมานะคะว่าเลิกไม่ได้จริงๆอยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ลีอ่ะ อย่างที่บอกคือลีอ่ะมีวันหยุดเยอะมากแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะมันก็เลยรู้สึกเบื่อๆก็กลับมานึกถึง YouTube อีกแล้วอย่างหนึ่งคือเราทำไว้ เราทำยอดผู้ติดตามไว้หมื่นกว่าแล้วทำยอดผู้ติดตามได้แล้วแล้วก็รายได้ก็มีก็ได้แล้วนะก็เลยคิดว่าเออกลับมาทำแบบเล่นๆหัวๆไปจะมีใครดูก็ดูไม่มีคนดูก็ไม่ซีเรียสอะไรแต่เราอยากแชร์ประสบการณ์กับทุกคน ก็เลยต้องกลับมาทำอีกแล้วเพื่อนๆผู้ติดตามบางคนนะก็บอกกับเราว่าเอออย่าเลิกทำเลยกำลังติดตามเป็นผู้ติดตามนะอย่าเลิกทำเลยอะไรเงี้ยเราก็เออนะก็กลับมาทำกับทุกคนแล้วก็ อย่างที่บอกคือลีอวดรถใหม่ของลีเนาะคลิปก่อนนู้นอวดรถใหม่แล้วคราวนี้ลีก็ได้โอกาสค่ะช่วงซัมเมอร์ละใกล้ซัมเมอร์เข้าซัมเมอร์แล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังมีฝนตกอยู่เหมือนตอนนี้นะคะลีก็ขับรถเที่ยวนะคะขับคนเดียว มีวันหยุด5วันค่ะลีก็เลยขับรถตลอนตลอนไปเมื่อวานนี้ลีก็ไปขับจากบ้านไปประมาณ3ชั่วโมงกับ4ชั่วโมงนะคะไปเดี๋ยวลีให้ดูย้อนหลังนะคะว่าเมื่อคืนนี้ลีนอนที่ไหนแล้วก็ถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะตอนนั้นน่ะเมื่อคืนนี้ลีไปนอนเนี่ยก็ไม่เชิงนอนคนเดียวนะคะเพราะว่า มันอยู่ก็ไม่ไกลจากโรงแรมที่นั่นแล้วก็ มันมี รถบ้านนะคะมามีอยู่2-3คันเนี่ยจอดอยู่แล้วก็จะมีร้านอาหารไม่ไกลลีก็ นอนได้สบายไม่กลัวไม่อะไรแต่คืนนี้ค่ะทุกคนอย่างที่ลีให้ดูนะเดี๋ยวลีจะให้ดูนะคะเพราะว่า ลีนอนคนเดียวก็นะ ที่นอร์เวย์ค่ะ เราสามารถจอดรถฟรีจอดนอนได้ฟรีนะคะจอดข้างทางจอด หมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าในเมืองนะคะถ้าเป็นในตัวเมืองเนี่ยเราต้องเสียค่าจอดแต่ถ้าเป็นธรรมชาติเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรเงี้ยคือจอดตรงไหนก็ได้นะคะจอดฟรีค่ะไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัยด้วยแล้วก็ที่สำคัญวิวสวยมากแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยข้างทางก็จะมีห้องน้ำเป็นจุดๆให้นะคะก็นะคะก็เนี่ยค่ะลีกลับมานะคะกลับมา ทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนเก่าที่หายไปก็กลับมา ขอให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะลีกลับมาแล้ว ก็กลับมาช่องเดิมนะคะ แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะเหมือนเดิมนะคะ ก็กลับมารับชมกันได้ ก็ลีก็จะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ท่องเที่ยวช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะมีขับรถเที่ยวบ้างอะไรบ้างเนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวลีจะพาไปรับชมบรรยากาศเริ่มต้นนะจากวันนี้ที่เมื่อเช้าลีขับรถมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ มาที่นี่คืนนี้จะนอนที่นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาเจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะคะ บรรยากาศก็จะดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงวันพรุ่งนี้เช้าค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนลีตื่นมาเมื่อคืนนี้ตื่นมากับบรรยากาศแบบเสียงนกเสียงกาเนอะแล้วก็ หมอกลงค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนอนทั้งคืนฝนตกก็หลังฟ้าหลังฝนเนอะสวยมากเลย ตื่นมาเกือบ8 โมงเช้าเงียบสงบนะคะยังไม่มีเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ด้วยทุกคนมันก็เลยไม่มีคนเนาะไม่มีคนมา เขาเรียกอะไรแล้ววันเสาร์อาทิตย์ที่นอร์เวย์โดยเฉพาะวันอาทิตย์นะคะทุกอย่างมันจะปิดหมดมันก็จะเงียบแบบนี้แหละ ไปทุกคนเดี๋ยวลีจะไปเข้าห้องน้ำค่ะมีห้องน้ำฟรีเราก็เลยไม่ต้องใช้ของตัวเองนะ ห้องน้ำฟรีแล้วก็ นะ นี่เลยค่ะ ก็โอเคนะคะห้องน้ำเขาก็สะอาดสะอ้านมีกระดาษ ทิชชู่ให้นะแล้วก็ตอนที่ลีเข้าอ่ะมันช่วงเช้าก็จะมีพนักงานมาทำความสะอาดให้ด้วย นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆตื่นเช้ามาสวยไหม หมอกลงตรงนี้มันจะเป็นทะเลสาบนะทุกคนทะเลน้ำจืดมันไม่ใช่เป็นทะเลนะ แล้วก็เพราะมันอยู่ในหุบเขานะทุกคนแล้วก็ มันก็จะมีสนามเด็กเล่นให้ด้วยแล้วก็ไปอีกประมาณ 500 เมตรมันก็จะเป็นโรงแรมตรงนี้มันก็จะเป็นที่จอดรถบ้านค่ะตอนนี้มันยังไม่เปิดนะคะเพราะว่ามันก็ยังมีมาบ้างนะ ก็ตื่นเช้าขาดไม่ได้ค่ะทุกคนกาแฟค่ะกาแฟ ไม่ได้กาแฟก็จะขับรถไม่ได้ค่ะทุกคน นะ ดื่มกาแฟไปก็ฟังเสียงนกเสียงกาค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสักพักลีก็จะขับรถไปต่อนะ ก็ไปค่ำไหนนอนนั่นค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ที่ต่อไปนะคะลีจะขับรถประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงนะคะ 3 ชั่วโมงกว่าค่ะ ถ้าลีขับไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าขับถูกนะคะ ตาม Google ไปค่ะ ถ้า Google ไม่พาเข้าป่า พาลีเข้าป่าสองรอบแล้วนะคะ วันเนี้ยเมื่อวานนี้ค่ะขับมาที่เนี่ย ผิดไปสองที่ค่ะ ขับรถเข้าป่า ก็เลยขับต่อมาจนมาถึงที่นี่แหละค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะ
นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ลีขับลงมาจากเขาลูกโน้นเนาะ ก็ดูวิวค่ะ คืนนี้ลีจะนอนตรงนี้เลย นี่ดูวิวค่ะทุกคนนู่นข้างหน้าตรงนู้นก็เป็นน้ำตกค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือจะขับลงเขา ก็คืนนี้นอนตรงนี้เนาะมันก็ นี่แหละ โอเคเลย เพราะว่าที่นอร์เวย์อะค่ะทุกคน มันจะนอนฟรีนะ นอนฟรีค่ะ จอดข้างทางนอนได้เลยไม่ต้องกลัวปวดอึปวดฉี่ลีก็มีปิกนิกค่ะส้วมปิกนิกใช้ได้แบบนะ สบายมากมีน้ำยาดับกลิ่นพร้อม นี่ก็เอาปิดไว้แล้วก็ถังน้ำค่ะทุกคน25 ลิตร แล้วก็มีขวดเล็กๆ อีกขวดแบบขวดก็ไม่เล็กเนาะก็เนาะไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็เมื่อคืนนี้โชคดี เพราะว่าตอนที่ไปจอดตรงนั้นมันจะมีห้องน้ำให้เนาะนี่ก็เป็นตู้เย็นค่ะ ตู้ฟิตก็ของกินเยอะแยะ อุ๊ยเดี๋ยวนะ เปิดไม่ได้นี่ค่ะ ของกินโยเกิร์ตผงผักนะ ก็ไม่รู้จะทำกับข้าวหรือเปล่าข้างนอกฝนตก อาจจะกินโยเกิร์ตแล้วก็กินขนมนมเนยไป ส่วนตรงนี้ก็ทุกคนดูสักก่อนสวยไหม นี่ค่ะบรรยากาศสวยนะแล้วก็ลีก็จะห้อยกระถางต้นไม้ข้างบนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ข้างบนมันก็จะมีที่กันแมลงด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดลีจะนอนเนี่ย อยากให้มันมืดนะลีก็เอาตรงนี้มา มันก็มืดละนะก็จะเอากลับไป ตอนนี้ยังไม่นอนค่ะ ยังสว่างอยู่ ก็นี่ค่ะที่นอนลี ที่นอนแล้วก็จะมีเนาะประดับน่ารักน่ารักค่ะ มีไฟด้วย มีไฟด้วยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะทุกคนลีจะให้ดูแต่แดง นี่ค่ะ ขออภัยค่ะลีคันคอมากเลยลีไอตลอดเลยช่วงนี้ นี่ค่ะวิวนอกหน้าต่างค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ ตกบ้างหยุดบ้าง แล้วก็ลมอ่อนๆ ลมปล่อยๆ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ยินเสียงฝนเนาะ ฝนตกปล่อยๆบนหลังคา ได้ยินเสียงอยู่ ตรงนี้ก็จะมีลมค่ะ ตอนเช้าพรุ่งนี้ลีตื่นมา ลีก็คงได้เห็นวิวสวยๆ แล้วก็หมอกลงเนาะ ถ้าฝนมันตกใหม่ๆเนี่ย ฝนตกฝนที่เนี่ยเวลาตกแล้วฝนหยุดเนี่ย หมอกมันจะลงคลุมภูเขาสวยมาก นี่ค่ะทุกคน นอนตรงนี้เลย